เอาตอบง่ายๆก่อนเลยนะได้ครับได้ แล้วก็ค่อยอธิบายว่าทำไมได้เนาะก็คือพระเจ้าสร้างโลก6วันใช่ไหมแล้ววันที่7หยุดทำไมพระเจ้าต้องหยุดด้วยพระองค์เหนื่อยอย่างนั้นหรือ พระคัมภีร์บอกพระองค์ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยพระองค์ไม่เคยต้องพักใช่ไหมแต่ว่าที่พระองค์หยุดเนี่ยเพื่อให้เป็นตุ๊กตาเป็นแบบให้กับเราไงว่าอ๋อสัปดาห์หนึ่งมี7วันเราก็ควรทำงานแล้วก็ควรจะมีวันพักด้วยเพื่อให้ชีวิตมันสวยงามหมายถึงว่าเป็นสีสันนะเป็นศิลปะนะสวยงามมีทำทำทำแล้วก็มีหยุดพักด้วยดังนั้นควรจะมีวันหยุดพักแต่ทีนี้พระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่าหยุดพักวันไหนนะครับแต่เนื่องจากที่เป็นวันสะบาโตในสมัยก่อนเป็นธรรมบัญญัติเลยเป็นสะบาโตก็ทำตามธรรมบัญญัติก็ถูกละพอทำตามธรรมบัญญัติจะได้รับพระพรแต่พอดีสมัยนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแล้วดังนั้นเราก็ไม่ต้องทำเป๊ะๆตามธรรมบัญญัติก็ได้แต่ว่ายังทำเราทำเพราะว่าโอ้ใช่พระบิดาวางแบบอย่างไว้งั้นเราก็ทำตามเลียนแบบพระองค์เพราะว่าเป็นดีไซน์ที่ดีมากนะฮะ แล้วทีนี้วันจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่ที่เขาเลือกวันอาทิตย์ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เขาหยุดกันวันอาทิตย์เขาก็เลยเลือกเป็นวันอาทิตย์แค่นั้นเองครับแล้วทำไมต้องวันที่10 โมงรู้ไหมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ทำไมไม่ว่าวันที่9 โมงเนาะแปลกไหมทุกโบสถ์ทั่วโลกเนี่ยทำไมเลือกวันที่10 โมงเพราะว่าสมัยก่อน ตอนที่เขาเอาโคไปเอาเลี้ยง ทำปศุสัตว์เนี่ยเอาโคไปกินหญ้าเนี่ย นะพวกคาวบอยในเนี่ยก็ต้องเอาโคไปกินหญ้าทุกวันใช่ไหมแล้วเอากลับมาถ้า9 โมงเนี่ยไม่ทันโคกินหญ้าไม่ทันก็เลยต้อง10 โมงนะก็คือประมาณนี้นะ ครับดังนั้นเอาที่สะดวกครับพี่บอย อันนี้คือประเด็น <laughs> ครับ ในฮิบรูแนะนำว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างที่บางคนขาดอยู่นั้นใช่ไหมแล้วก็ในสุภาษิตหรือในยากอบไม่รู้บอกว่าคนที่แยกตัวออกจากผู้อื่นนะจงใจแยกตัวออกจากผู้อื่นก็ทำคัดค้านกับสติปัญญาทั้งหลายนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย วันที่เราแยกออกเพื่อพระเจ้าเนี่ยดังนั้นเราควรจะทำเพื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าชอบให้เราทำอะไรมากที่สุดรู้ไหม พระเจ้าชอบให้เรารักกันดังนั้นเวลาไปโบสถ์เนี่ยเวลาเราชอบไปโบสถ์เพราะอะไรเพราะว่าไปโบสถ์เนี่ยไปเจอคนที่เราอยากจะเราจะช่วยเขาได้เราจะหนุนใจเขาเราจะรักเขาอะไรเงี้ยก็เลยนิยมให้ไปโบสถ์นะครับ แต่ต้องระวังมันไม่ใช่กฎเกณฑ์ไงมันไม่ใช่กฎเกณฑ์ ทีนี้เนี่ยวันที่เหมาะที่สุดสำหรับการพักก็คือวันอาทิตย์ตอนเช้าเพื่อว่าจะไปพบกับพี่น้องเพราะว่าคนส่วนใหญ่พบกันแต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนบางคนไม่ได้บางคนเขาต้องทำงานตอนกลางคืนใช่ไหมบางคนเขาต้องอะไรแล้วแต่เนี่ยมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนเหมาะสมยังไงครับดังนั้นมันไม่ใช่กฎเกณฑ์แต่ว่า ถ้าคือ7วันถ้าเลือกวันหนึ่งวันไหนวันที่ดีที่สุดเนี่ยพบเจอพี่น้องเยอะที่สุด <laughs> เลือกวันพุธนี่ไม่ค่อยเจอใครนะเอาวันอาทิตย์แล้วกันเนี่ยก็เลยอย่างประมาณนี้แล้วเจอทำไมเจอเพื่อจะ สำแดงความรักของพระเจ้าต่อพวกเขาให้กำลังใจเขาดูใครเหงาใครเศร้าใครกำลังทุกข์อะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ย เป็นการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ครับแต่ละบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นไม่สามารถบังคับว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้ได้